เติมเกม Cookie Land Shop เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง Cookie Land Shop ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย มีผู้ติดตาม 100,000 กว่าคน เติมถูก เติมง่าย เติมไว ประหยัดกว่าเติมเอง เติม Star Pass ประหยัด100 บาท ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ แอดไลน์ไปได้เลย สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กันในเกม FC Mobile กับช่อง My Game กันเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมากันในคอนเทนต์แนะนำนักเตะนะ ตัวเทพ ตัวบั๊กนะครับ ตัว meta ในตำแหน่ง CM ครับ Center Midfield โดยจะแนะนำในงบประมาณต่างๆนะครับ โดยงบก็คืองบ 250 ล้าน 500 ล้าน 1,000 ล้าน 1,500 ล้าน และงบ Unlimit นะครับ โดยในแต่ละงบเนี่ยก็จะบวกลบนะครับ ไม่เกิน 100 ล้านนะครับ และในแต่ละงบก็จะคัดนักเตะเน้นๆเลยครับ มาให้สักงบละประมาณ 3 ตัวนะครับ มาดูกันว่าจะมีเพชรในตมตัวไหนไหมนะครับ หรือเพื่อนๆเคยใช้ตัวไหนไหมนะ ใครเห็นต่างอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม แต่ส่วนตัวเนี่ยใช้มาแล้วเกือบทุกตัวนะครับ ซื้อมาขายไปตลอดเวลานะครับ ก็เลยได้ลองแทบจะทุกตัวแล้วอ๋อแล้วก็เหมือนเดิมครับ จะไม่เอานักเตะใน Greatest กัปตันหรือว่าไอเหล่าสุดยอดกัปตันมารวมด้วยนะครับ แต่เอาจริงๆ ต่อให้เอาเจอร์ราร์ดมารวมก็เจอร์ราร์ดก็ไม่ติดอันดับนะครับ
ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
แล้วก็นักเตะที่เลือกนะครับ ก็จะเน้นเล่นได้ทั้ง 2 โหมดเลยนะครับ ทั้ง Head to Head แล้วก็ Manager เลย เอาละไปเริ่มต้นกับงบประมาณแรกนะครับ งบ 250 ล้านนะ นักเตะตัวแรกที่มาในอันดับ 3 ของงบประมาณนี้ก็คือเดวิดเบคแฮมครับผม ราคาตอนนี้นะครับ ถูกมากๆครับ อยู่ที่ประมาณเม็ดส้ม 350 ล้านเองครับ อยู่ในงบนะครับ 250 ล้านบวกลบ 100 ล้านนะ มาดูไส้ในกันครับว่าทำไมตัวนี้ถึงติดอันดับมาด้วยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเป็น AI ตำนานนะครับ แล้วก็พลังงาน 5 ดาว ท่าสกิล 4 ดาว ค่าพลังต่างๆครับ สมดุลมากๆ เล่นเกมบุกก็ได้นะครับ เกมรับก็พอไปไหวนะครับ ร่างกาย 100 มาดูไส้ในครับ ความแข็งแกร่งก็พอมีครับ 107 นะ เบคแฮมครับ เกมบุกดีอยู่แล้วนะ ฝีเท้า 109 นะครับ ถือว่าค่อนข้างเร็วนะใน OVR เท่านี้ แล้วก็ยิงลูกไกลได้ด้วยครับ การส่งบอลก็ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะ เท้าเป็น 4-5 ครับผม มีคุณสมบัตินี่คือครบครันเลยนะ ในตำแหน่งกองกลางที่ควรจะมีนะครับ Work Rate เป็นปานกลางปานกลางนะครับ ตัวนี้ก็จะเน้นยืนกลางสนามเป็นหลักนะครับ โดยรวมแล้วผ่านครับ ตัวนี้เล่นได้เลยนะ ก็เลยติดอันดับมาในอันดับ 3 ตัวต่อไปครับในงบประมาณ 250 ล้านนะ ตัวนั้นก็คือทิจนี่ไลเดอร์สครับ เป็น CM ตัวใหม่ของแมนซิตี้ครับ ตัวนี้จะมีข้อดีคือได้ OVR 107 นะครับเบคแฮมเมื่อกี้จะเป็น 106 นะครับ ราคาตอนนี้ครับเม็ดแดงเนาะโอ้มันขึ้นมานิดนึงครับ ตอนแรกมันต่ำกว่านี้นะ 378 นะ ถามว่าตัวนี้มีดีอะไรนะครับ ก็คือมีพลังงาน 5 ดาวครับ มีคุณสมบัติที่ครบครันเหมือนกันครับ มีเหนือชั้น มียิงไกล มี playmaker เท่านี้ก็แบบสุดจัดแล้วครับในตำแหน่ง CM นะ แถม work rate เป็นสูงๆด้วยครับ ขึ้นสุดลงสุดครับ อย่างที่บอกพลังงาน 5 ดาวตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เล่น box to box ได้ดีมากๆครับ แล้วฝีเท้าก็เร็วด้วยครับ 111 เลยนะ และที่สำคัญครับ มีคุณสมบัติยิงไกล และค่าพลังยิงไกล พลังยิงก็ใช้ได้ครับ 107 และ 112 ตัวนี้ก็เลยเข้ามาเป็นอันดับ 2 ในงบประมาณนี้ครับ ตัวต่อไปครับ อันดับ 1 ในงบ 250 ล้านนะครับ ตัวนั้นไม่ใช่ใครอื่นครับ จูดเบลลิงแฮมครับ ตัวนี้ครับ ตอนนี้ครับเม็ดแดงราคาอยู่ที่ 345 เท่านั้นเองครับ แล้วขึ้นชื่อว่าจูดเบลลิงแฮมเนาะ ถือเป็น CM ที่เก่งระดับ top ๆอยู่แล้วครับ พลังงานรับได้ 5 ดาวเลย ถ้า skill 4 ดาวด้วยนะ เก่งทั้ง Manager แล้วก็ Head to Head ครับตัวนี้ ตอกได้นะครับ สับได้ ฝีเท้า 103 ครับ อาจจะไม่ได้เร็วเท่าไหร่นะ แต่ว่าชดเชยด้วยค่าพลังอย่างอื่นครับ เช่นการยิงนะ การเลี้ยงบอลที่ดีมากๆ คุณสมบัติมีเน้น tackle แล้วก็มีเหนือชั้นนะครับ work rate เป็นสูงๆนะครับ ตัวนี้ พอใช้จริงแล้วเนี่ย แอมมากๆครับ เป็น CM ที่ถือว่าสุดมากๆนะครับในตำแหน่งของมัน ความสูงก็สูงด้วยครับ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ต้องห่วงเลยครับ เวลาหม่งแย่งบอลก็จะทำได้ดีกว่า CM ตัวอื่นๆที่เตี้ยนะครับ ต่อไปครับข้ามไปที่งบประมาณ 500 ล้าน อันดับ 3 นะครับ ในงบประมาณนี้ก็คือโลธามาเทอุสครับ ตอนนี้นะครับเม็ดแดงราคามันอยู่ที่สัก 536 ด้วยนะ ด้วยความที่มันเป็น AI ตำนานนะครับ ตัวนี้พลังงานก็ให้ 5 ดาว ถ้า skill ก็ 4 ดาวด้วยนะ เด่นทั้ง Manager แล้วก็ Head to Head ครับ มีคุณสมบัติยิงไกลนะ ตัวนี้พอเล่นจริงแล้วยิงบ่อยมากครับ Work rate เป็นสูงๆครับ ขึ้นสุดลงสุดนะครับ ค่าพลังต่างๆ ก็คือสมดุลมากๆครับ ได้ทั้งเกมรุกนะ ดูการยิงไกลครับ 112 พลังการยิง 115 นะครับ การตั้งรับก็ไม่ได้ด้อยเลยครับ ร่างกายก็แข็งแกร่งนะครับ ถือว่าเป็น CM ที่สมดุลมากๆนะ ตัวนี้จะมีข้อเสียเดียวก็คือเท้านะครับ กับออกอีกอย่างคือความสูงที่ไม่สูงเท่าไหร่นะ เท้าเป็น 45 ครับ ก็เลยติดอันดับมาในอันดับ 3 ของงบ 500 ล้านนะ ตัวต่อไปครับ อันดับ 2 ในงบ 500 ล้านครับ ก็คือ มิเลนโควิชซาวิกครับ ตัวนี้ราคาถูกด้วยครับ เม็ดส้มนะ ได้เม็ดส้มเลยที่ราคา 500 ล้านถ้วน ข้อดีตัวนี้โอ้โหมีมากมายครับ บรรยายไม่จบ เท้าเป็น 55 ครับ CM เท้า 55 พลังงานเต็มครับ 5 ดาว ถ้า skill 4 ดาวนะ ความสูงก็มีครับ สูง 192 เลยนะ พร้อมกับมีคุณสมบัติยิงไกลนะครับ แล้วก็มีลูกโหม่งทรงพลังด้วยครับ แถมมียิงไซด์ก้อยด้วยครับ ตัวนี้ก็จะเล่นเกมบุกได้ดีมากๆครับ work rate เป็นสูงกลางครับ ตัวนี้จะหลุดขึ้นไปยิงบ่อยมากนะครับ ทั้งยิงทั้งโหม่งเลยทีเดียวนะ จุดเด่นตัวนี้มีหลายอย่างมากๆครับ ก็คือการส่งบอลส่งใกล้ก็สูงครับ ความแข็งแกร่งก็สูงเหมือนกัน 127 นะ เกมรับก็ไม่น่าเกลียดครับ 106 นะ แถมยิงได้ 2 เท้าครับ ยิงไกลบ่อยมากๆนะ ตัวนี้ใน Manager นี่สุดๆไปเลย แต่ตัวนี้เสียอย่างเดียวตรง Head to Head ครับ จะเสียที่ความว่องไวนะ แค่ 76 นะ ก็เลยอาจจะไม่เหมาะกับ Head to Head เท่าไหร่ หรือว่าไม่เหมาะกับคนที่ชอบนักเตะที่คล่องๆนะ ตัวนี้จะเลี้ยงบอลช้านะครับ Manager ครับ สุดจัดมากๆ ใช้แล้วไม่มีผิดหวังครับตัวนี้ แล้ว OVR ก็ได้ด้วยครับ ได้ 107 ตัวต่อไปครับ อันดับ 1 นะ ในงบ 500 ล้าน ตัวนั้นก็ไม่ใช่ใครอื่นครับ เขาก็คือรุดกุลิตครับ ราคาเม็ดแดงขนาดนี้นะครับ ต้องขออภัยด้วยครับ มันเด้งขึ้นมานิดนึงนะ มันอยู่ที่ 689 นะครับ ราคาต่ำสุดตอนนี้ไอตอนที่คัดตัวนี้เข้ามาเนี่ยจริงๆราคามันประมาณ 600 ต้นๆเท่านั้นเองนะครับ ราคามันเริ่มเด้งแล้วนะ ตัวนี้ผมว่าไม่ต้องบรรยายสรรพคุณเยอะนะครับ ในงบ 500 ล้าน 600 ล้านเนี่ย ถ้าใครไม่เคยลองไม่เคยใช้ครับรุดกุลิตนะ เลือกได้เลยครับผม มีกุลิตไว้ครับเป็นยาสามัญประจำบ้านนะ ยังไงก็คือโนหนึ่งในตำแหน่ง CM ครับ แล้วตัวนี้ครับ work rate เป็นสูงๆด้วยนะ เก่งทั้งเกมรับ เก่งทั้งเกมรุกนะครับ แม้ว่าคุณสมบัติมันเนี่ยอาจจะไม่ได้มีการยิงไกลหรือว่ายิงปั่นโค้งนะ แต่ตัวนี้ยิงบ่อยมากๆ แล้วก็หม่งบ่อยมากๆด้วยนะครับ สุดจัดทั้งใน Head to Head แล้วก็ Manager ครับ AI ระดับพระเจ้าครับตัวนี้ ต่อไปครับไปต่อกันที่งบ 1,000 ล้านนะครับ อันดับ 3 ในงบ 1,000 ล้าน ผมให้ซีนาดินซีดานครับ ตัวนี้เลยครับ ราคาถูกมากๆนะ เม็ดส้มตอนนี้ครับ ราคาแค่ 860 ล้านเท่านั้นเอง ส่วนสรรพคุณผมว่าไม่ต้องบรรยายอะไรเยอะเลยนะ ถ้าใครยังไม่เคยลองใช้ซีดานนะ อยากลองมันดูนะ ตัวนี้คือตอบโจทย์มากๆนะครับ เด่นมากๆครับในการยิงไกลนะ สุดจัดพอๆกับกุลิตเลยครับ แล้วก็ตัวนี้มี playmaker ด้วยเหมือนกันทำเกมให้เพื่อนได้ดีมากๆครับ ดูค่าพลังการส่งบอลครับ 122 นะ เท้า 55 ครับ ยิงไกล 119 นะ ยิงบ่อยสุดๆ ตัวนี้จะเสียอย่างเดียวเลยคืออาจจะเล่นเกมรับได้ไม่ดีเท่าไหร่ครับ การต้านรับแค่ 96 นะ แล้วก็ work rate มันเป็นสูงกลางด้วยนะ แต่ถ้าคุณมี CM แนวรับอยู่แล้วนะครับ แล้วอยากได้ CM แนวบุก ตัวนี้จะตอบโจทย์มากๆเลย ตัวต่อไปครับ อันดับ 2 ในงบ 1,000 ล้านนะครับ ไม่รู้เพื่อนๆเคยลองใช้ตัวนี้หรือยังนะ มาเล็กแฮมซิกครับผม ตัวนี้เลย ราคาเม็ดแดงแค่ 970 ล้านนะครับ เม็ดส้มแค่ 990 นะ ผมว่าซื้อเม็ดส้มไปเลยครับตัวนี้ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะ ถ้าตัวไหนเท้า 55 ผมจะจัดอันดับให้เข้ามาอยู่ในอันดับตลอดนะครับ เพราะในตำแหน่ง CM เนี่ย ถ้าได้เท้า 55 เนี่ยจะยิงไกลดีมากๆนะครับ และตัวนี้ก็คือเจ้าพ่อลูกยิงไกลเช่นเดียวกันเลยครับ มีคุณสมบัติยิงไกล playmaker แล้วก็ส่งลูกไกลนะครับ ยิงก็ได้ทำเกมก็ได้ ค่าพลังการยิงก็สูงมากๆครับ โดยเฉพาะการยิงไกลนะ พลังงาน 5 ดาวด้วยครับ เป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะ วิ่งไม่มีหมดเลยครับตัวนี้ เป็น CM สายบุกนะครับ ตัวนี้คล้ายๆกับซีดานเมื่อกี้นะ แต่ได้ OVR สูงกว่า แล้วก็จะวิ่งเร็วกว่าซีดานเล็กน้อยนะครับ ตัวนี้ก็เลยชนะซีดานนะ แล้วก็มาในอันดับ 2 นะครับ ตัวต่อไปครับโน1นะครับ อันดับ 1 ในงบประมาณ 1,000 ล้านนะครับ ผมให้ตัวนี้ครับ ฮาคานคาฮาโนกรูนะครับ ตุรกีส่งเข้าประกวดนะครับ ตัวนี้ราคาปัจจุบันนะมันขึ้นมาแล้วครับ ตอนแรกเนี่ยราคามันอยู่ที่ประมาณ 1,100 ล้านกว่าๆนะครับ ตอนนี้มันขึ้นมา 1,200 ล้านแล้ว ที่ราคาต่ำสุด และเช่นเคยครับ เป็น CM เท้า 55 ครับ พลังงาน4ดาวครึ่งนะ ใช้ได้ครับ ถ้า skill 4ดาว เวลาเล่นนะครับ ให้อัพ box to box นะเพิ่มพลังงานให้ 10 หน่วยนะครับ ตัวนี้มีดีที่การยิงไกลเช่นเดียวกัน แล้วก็เป็นตัวได้ OVR 109 ครับ มีคุณสมบัติยิงไกลแล้วก็ playmaker ครับ ก็คือได้ทั้งยิงได้ทั้งจ่ายนั่นเอง แล้วก็ตัวนี้จะโดดเด่นในเรื่องการเลี้ยงบอลด้วยเช่นกันนะครับ จะดีกว่าแฮมซิกแล้วก็ซีดานในเรื่องนี้นะครับ ก็เลยเป็นอันดับ1นะครับในงบประมาณ 1,000 ล้าน ต่อไปครับในงบประมาณ 1,500 ล้านนะ อันนี้เลือกยากมากๆเลยครับ เพราะว่าราคามันแบบบางตัวก็แค่ 1,000 ล้าน บางตัวก็แบบกระโดดไป 2,000 ล้านนะ ในงบ 1,500 ล้านเนี่ยผมก็เลยคัดมาให้ 2 ตัวนะครับ ซึ่งคล้ายกันมากๆเนาะให้เพื่อนๆไปเลือกเอานะครับ ก็คืออันดับให้เป็นอันดับเทียบเท่ากันเลยแล้วครับ2ตัว 2 ตัวนั้นก็คือแลมพาร์ดนะครับแฟรงค์แลมพาร์ดตัวนี้กับบาร์เทนชวายสไตเกอร์ครับ ราคาก็ใกล้เคียงกันมากๆครับ ประมาณ 1,600 ล้านนะครับ 2 ตัวนี้แทบจะเป็นคู่แฝดกันเลยนะครับ ให้วิเคราะห์นะครับ ถ้าใครต้องการ CM ที่แบบขึ้นสุดลงสุดนะครับ แล้วก็ทำเกมได้นะ เล่นเกมรับพอใช้ได้ ก็ให้เลือก Bastian Schweinsteiger นะครับ แต่ถ้าใครต้องการ CM ที่วิ่งไวๆนะครับ คล่องๆนะ วิ่งไวๆ ยิงไกลดีๆ อย่างเงี้ยครับ ก็ให้เลือกแฟรงค์แลมพาร์ดได้เลยครับ เอาล่ะ ต่อไปเป็นงบประมาณสุดท้ายนะครับ ก็คือเป็นแบบ 2,000 ล้านขึ้นไปจน unlimit นะ ไม่จำกัดเลย อันดับ 3 ในงบประมาณนี้นะครับ ผมให้จูดเบลลิงแฮมครับ เป็นร่างนี้ครับ ร่าง 111 ครับ ร่างท็อปของมันนะ ราคาไม่ต้องถามครับ แพงจัดๆครับ 3,800 3,500 นะ ตัวนี้ครบเครื่องมากๆครับ วิ่งเร็วยิงดีนะครับ สกิลลุ้งด้วยนะ มีเหนือชั้น มี tackle นะครับ พลังงาน 5 ดาว ถ้าสกิล 4 ดาว ก็คือเล่นได้ทั้งในโหมด Head to Head และ Manager แน่นอนนะ เพราะว่าแพงด้วยนะครับ ถึงจะเล่นได้หมดเลย ได้ทั้งรุกทั้งรับนะครับ work rate เป็นสูงๆด้วยครับ ก็เลยติดอันดับเข้ามาในอันดับ 3 ต่อไปอันดับ 2 นะครับ ในงบ 2,000 ล้านจน unlimit นะ ไม่ใช่ใครอื่นครับ ให้ซีเนดินซีดานตัวนี้ครับ OVR 111 เช่นเดียวกัน มีสกิลลุ้งเหมือนกันนะครับ ถ้าสกิลคือ 5 ดาวครับ เล่นอิลาติโก้ได้ เท้า 5-5 ครับ ดีกว่าจูตรงนี้นะ ตัวนี้ครับ ดีตรงที่นอกจากสกิลลุ้งแล้วเนี่ย ฝีเท้าคือ 120 ครับ วิ่งเร็วมากๆนะ ส่งบอลก็ได้ครับ การทำเกมไม่ต้องห่วงอยู่แล้วกับซีดานเนาะ แล้วตัวนี้ครับ การยิงไกลก็โหดจัดมากๆเหมือนกันนะ แล้วประกอบกับการตั้งรับที่ให้มาค่อนข้างสูงกว่าซีดานในตัวเก่าๆด้วยครับ ก็เลยติดอันดับมาเป็นอันดับ 2 แล้วต่อไปครับอันดับ 1 นะสำหรับ CM เลยนะครับ ไม่ใช่เจอราร์ดนะ ตัวเกเตกัปตันเนี่ย เอามารวมก็ยังไม่ติดอันดับด้วยนะครับสำหรับผมอันดับ 1 เนี่ยก็ไม่ใช่ใครอื่นนะรุดกุลิตตัวนี้ครับผม ราคาตอนนี้นะ ลงมาแล้วนะครับ เหลือแค่ประมาณ 2,800 นะครับ แม้ว่า OVR จะเป็นตัว 109 นะ แต่ว่าพอเล่นจริงแล้วเนี่ยโหดกว่า CM ทุกตัวครับ วิ่งเร็วสุดๆด้วยครับ ฝีเท้า 121 นะ พลังงาน 5 ดาว ถ้าสกิล 4 ดาวนะ แม้ว่าดูการยิงอาจจะไม่เยอะเท่าจูดนะ แต่ว่ายิงบ่อยกว่านะครับ ผมว่าไม่ต้องบรรยายสรรพคุณเยอะนะครับตัวนี้ work rate อาจจะเป็นสูงกลางนะ แต่พอเล่นจริงมันได้ทั้งรุกได้ทั้งรับนะครับ ตัวนี้มันปรับ AI มาแล้วนะ อารมณ์ประมาณกุลิตก็คือกุลิตนะครับ อันนี้ โอเคก็โหคลิปนี้ยาวมากๆครับ ยาวกว่าคลิปทั่วไปนะ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะ อยากให้กดไลค์กดติดตามช่องเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ได้เลยนะ ว่าใครเห็นต่างใครเห็นด้วย กับตัวไหนบ้างนะครับ หรือมีเพชรในตมที่หลุดออกไปจากการจัดอันดับก็บอกกันได้เลยครับ สวัสดีครับ